ทำไมอเมริกาถึงเข้าร่วมกับ Bitcoin เพราะว่ามันไม่มีทางออกอื่นแล้วยังไงล่ะครับ เขาไม่มีทางลดหนี้ได้ครับ และเขาไม่มีทางที่จะไม่พิมพ์เงิน เพราะว่าคนเป็นหนี้ยังไงก็ต้องจ่ายหนี้ครับ หลายประเทศหลายคนเนี่ยเขาก็เริ่มหนีเงินดอลลาร์กันแล้วครับ และการหนีดอลลาร์ที่ดีที่สุดคือการไปถือ Bitcoin ครับ และอเมริกาเขารู้ครับว่าสกุลเงินเขาเนี่ยคนเริ่มไม่เชื่อถือครับ อเมริกาเขาเลยต้องเข้าร่วมกับ Bitcoin ครับ เขาคงไม่นั่งอยู่เฉยๆ แล้วรอให้ Bitcoin จัดการเขาหรอกครับ ดีไม่ดีมันอาจจะเป็นทางลดหนี้ของเขาได้เลยนะครับ โดยการถือมันเป็นทุนสำรอง เพราะที่ผ่านมา Bitcoin ขึ้นมามหาศาลครับ เขารู้ครับว่า Bitcoin เนี่ยมันดูดเอาทุกการพิมพ์เงินเข้าไปในตัวมันหมดเลยครับ ยิ่งคุณพิมพ์เยอะขึ้นเท่าไหร่ Bitcoin ก็จะขึ้นเรื่อยๆครับ คนก็จะหนีไปถือ Bitcoin กันมากขึ้นเรื่อยๆครับ และ Bitcoin เนี่ยมันไม่สามารถโดนแทรกแซงหรือโดนแฮ็กหรือโดนอะไรได้ครับ มันไม่มีทางไหนเลยครับที่จะเข้าไปแทรกแซงมันได้ครับ แล้วใครเสียเปรียบสุดในเกมนี้ ก็คือคนที่ยังไม่ได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนทรัพย์สินตรงนี้ครับ ยังไม่รับรู้ถึงการเปลี่ยน wealth มหาศาลตรงนี้ครับ ก็คือคนที่ไม่รู้ถึงการเสื่อมค่าของเงิน ไม่รู้ว่าการพิมพ์เงินคืออะไร ฉะนั้นแนะนำว่าให้ลองศึกษา Bitcoin ดูครับ อย่าเพิ่งอคติกับมัน ลองเปิดใจแล้วก็ศึกษามันดูทีละนิดทีละนิดครับ